เออเราก็อยากเจอหน้าแม่พูดตรงๆว่าอยากว่าอยากเจอหน้าแม่มากๆอยากเห็นเขาอยากคุยอยากสัมผัส อยาก พูดอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ยังไม่เสียก็อยากจะเจอ ถึงแม้ว่าถ้าสมมติไปแล้ว เจอ แกเสียแล้วอะไรแล้วเราก็อยากไปเห็น
บ้านเขาชะโงก
มันเป็นเหมือนบ้านเก่าๆแล้วโดนโดนเวียนคืนอ่ะเวียนคืนให้เป็นของ โรงเรียนในร้อยเพราะพรหมณีมีสิบเจ็ดตำบล
อ๋อ แล้วเขาชะโงกนี่คือ
ตำบลที่ หนึ่งกับสิบสามอยู่ในนั้น
ไปถามถ้าไม่มีใครรับเพราะว่ากำนันผลกำนันแพ้ว ตายหมดแล้วทีนี้เหลือแต่ลูกชายเขา
เคสนี้ค่อนข้างยากมากมากเลยนะครับต้องค่อยๆแกะไป ทีละ step ทีละ step กำนันทีละ ทีละรุ่นทีละรุ่นนะเดี๋ยวตอนนี้เราไปถาม บ้านรองเจี๊ยบก่อนรองเจี๊ยบเนี่ยเป็นลูกของกำนันเก่านะกำนันผลซึ่งกำนันผล เป็นลูกของกำนันแพ้วนะอันนี้ตระกูลเนี้ยเป็นกำนันกันหมดเลยอาจจะมีข้อมูลถึงกำนันเก่าๆบ้างอะไรเงี้ย เลยตรงนี้เลยวัดไปไหมครับ
เลยวัดไปหน่อยแต่เขาอยู่ฝั่งโน้นนะ
อ๋อเลย อ๋ออยู่ฝั่งโน้นด้วย
เออ
นั่นน่ะ ที่บ้านสองชั้นน่ะ
บ้านสองชั้น
จ้ะ
นี่หรือเปล่าเรียใช่ทรงเป็นตำรวจเลยตัดผมอ่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ใช่รองเจี๊ยบไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่เจี๊ยบ ผมรบกวนนิดนึงผมแนะนำตัวก่อนพี่รู้จักเพจอีจันไหม
คุณคุณ
คุณคุณเหรอเป็นไอหนูว่าทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันครับพี่แล้วทีเนี้ยมันมีคนคนหนึ่งอายุห้าสิบห้าปีร้องเรียนมาครับผมว่าให้ช่วยตามหาคุณแม่ให้หน่อย
อ๋อ ลูกของยายแต๋วตามหา
ใช่ ซึ่งข้อมูลมีแค่ยายแต๋วนะชื่อภาวนานะไม่รู้นามสกุลอยู่เขาชะโงกเป็นลูกสาวกำนันที่มาจากเมืองจีนรู้แค่นี้เลย
ไม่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  ไม่รู้จะให้ข้อมูลไงเลย
ยากเลยอะเนาะ กำนันผลกำนันแพ้วนี่ก็เสียไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ เมียกำนันผลเพิ่งเสียไปได้สิบกว่าวัน ถ้าไม่งั้นจะให้ข้อมูลได้ไงอืม อ้าวได้บอกบอกบอกแม่แต่งตัวเข้ากล้องหน่อยนะ อ่าอ่าโอเคครับ
โอเคคนนี้คนนี้คือคือใครนะครับพี่
คือลูกสาวกำนันแพ้ว
ลูกสาวกำนันแพ้ว โอ้
อืม
กำนันผลกำนันแพ้วเนี่ยนะครับ
ครับ
อ๋อ
เป็นน้องสาวกำนันผล
อ๋อ
อ๋อก็คือมีศักดิ์เป็นอา
เออ เป็นนะเป็นน้องพ่อเป็นอา
พ่อเป็นอา
เออ
โอเค
อ่ะ โอเคนี่ก็เจ็ดสิบกว่าน่าจะน่าจะได้ข้อมูลอะไรบ้าง
โอเคครับผม
ไปยูเทิร์นแล้วก็ขับมาเนี่ยเห็นป้ายตรงป้ายเหลืองๆอ่ะ
จ้ะ
มันจะมีซอยเลี้ยวเข้าไป
จ้ะ
เออเลี้ยวเข้าไปไม่เกินสองกิโลอ่ะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับพี่
อ่าได้โอเค ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
กล้ากินลองหยิบ
เอาหยิบหยิบมันก็กล้าหยิบไม่กลัวหรอกนะ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มาหาอาจารย์สนิทจ้าพี่กรณ์อาจารย์สนิท
มาหาอาจารย์สนิทครับอ๋อแม่เหรอจ๊ะ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าหนูมาจากเพจอีจันนะแม่ไม่ต้องตกใจ
พี่ลองเจี๊ยบโทรมา
พี่ลองเจี๊ยบโทรมาหาตะกี้นะพี่ พอดีพอดีเต้ย แม่เขาก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับแม่นี่แหละ ชื่อแต๋ว ชื่อจริงชื่อภาวนาเขาไม่รู้นามสกุลรู้แต่ว่าอยู่เขาชะโงกและก็เป็นลูกสาวคนจีนลูกสาวกำนันที่มาจากเมืองจีนมีเชื้อจีนอะไรอย่างเงี้ยครับ แม่คุ้นคุ้นไหม
ไม่ค่อย ไม่ค่อย เพราะตอนนั้นไม่ค่อยได้อยู่บ้านไง
อ๋อ โอเคงั้นผมรบกวนเท่านี้ก็แล้ว
ใช่ ครับผม
คร
กันเนาะขอบพัระคุณ
บแม่
สวัสดี
มากนะ
ขอบคุณนะ
ครับผมครับ
จ้ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่มีไม่เจอ
นะพี่เต้ย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
ใช่
หมู่หนึ่งตำบลพรหมณีเนี่ย ผู้ใหญ่ป๊อกนามสกุลวงสุวรรณ ครับครับครับตลาดสดตลาดสดนะ ครับแค่นี้นะทิศ อ่ะ ผู้ใหญ่ป๊อก
ได้ความว่าอย่างไรบ้างพี่
ผู้ใหญ่ป๊อกไปถามในตลาดอีกทีหนึ่งผู้ใหญ่ป๊อก
ผู้ใหญ่อะไรนะ ผู้ใหญ่ป๊อกเหรอครับ ผู้ใหญ่ป๊อกคือผู้ใหญ่หมู่หนึ่ง
ครับใช่ครับอยู่ในจปรเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิง
ครับขอบพระคุณมากนะครับพี่ ครับ
ว่ายังไงบ้างพี่เต้ย
เดี๋ยวลองไปถามที่ป้อมจปรนะแล้วก็ว่าถามหาระวังอันนี้นะ ถามหาผู้ใหญ่ป๊อกผู้ใหญ่หมู่หนึ่งตำบลพรหมณีนะครับนามสกุลวงสุวรรณเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้ ต้องไปถามที่ในตลาดจปรนะครับ เดี๋ยวเขาอาจจะมีข้อมูลได้มากกว่านี้
เลขบัตรใช่ไหมจ๊ะเลขบัตรจ้าเลขบัตร อ้าวคนจริงๆคนขับรถไปแรกนี่หว่าจะลงทำไมอะเราอะ
พอดีผมจะมาตามหาบ้านผู้ใหญ่บ้าน ครับผมมันจะอยู่ข้างในนี้ไหมอะครับ
มาทำอะไรเอ่ย
ผมจะทำทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกันครับผมพอดีจะมาขอข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้าน ผมชื่อเต้ยนะมาจากเพจอีจันนะครับ ครับเออคือผมเล่าอย่างนี้ก่อนคือผมมาทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน
เนี่ยย้ายเข้ามาสร้างโรงเรียนที่เนี่ยคนพื้นที่อะค่ะเขาก็คือเหมือนเขาเวียนคืนที่อะค่ะคนที่เคยอาศัยอยู่ในเขาชะโงกเนี่ยเขาก็ได้ย้ายออกไปอยู่บริเวณรอบๆอ่าโรงเรียนจปรอะค่ะ
อ๋อ
ณณเวลาเนี้ยในในทะเบียนราษฎร์ของหมู่หนึ่งกับหมู่สิบสามเนี่ยจะมีเฉพาะข้าราชการล้วนๆเลยค่ะ
โอ
ไม่มีบุคคล้ ไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีบุคคล อ่าท้องที่อ่ะท้องที่ดั้งเดิมอะไรไม่มีเลยค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ แล้วพวกคนที่อยู่ในพื้นที่ที่เนี่ยครับเก่าแก่หมู่หนึ่งหมู่สิบสามเนี่ยเขาย้ายออกไปแล้วเขาไปอยู่หมู่ไหนอะหรือว่าแล้วแต่เขาเลย
จ้ะ จ้ะ อ่า ก็จะมีใช่ก็จะมีหมู่ถ้าใกล้สิดใกล้สุดนะคะหมู่หมู่สอง
หมู่สอง
หมู่สองใช่หมู่สองหมู่สี่หมู่สิบสี่หมู่สิบสี่เนี้ยก็คือเขาไปก่อตั้งอ่าเหมือนเหมือนแบ่งพื้นที่ให้จัดสรรให้ให้คนที่โดนเวียนคืนเนี่ยเข้าไปเช่าอยู่ค่ะ
ตอนนี้จากโจทย์ที่เรามีเนี่ยเขาชะโงก มันแตกกระเจิงไปหมดเลยอะไม่รู้เขาย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ไหนกันบ้างอะจับยากเลยยากยิ่งกว่าเดิมอีกอะตอนเนี้ยเขาบอกว่าคนที่อพยพออกไปจากหมู่หนึ่งกับหมู่สิบสามเนี่ยจะไปในพื้นที่ใกล้เคียงก็คือหมู่ที่สองเดี๋ยวลองโทรไปคุยหรือว่าติดต่อกับผู้ใหญ่หมู่สองดูว่าเขาจะมีข้อมูลตรงนี้หรือเปล่า
ใช่
อาจจะต้องไปทุกหมู่เลยก็เป็นไปได้ นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาจากเพจอีจันนะอีเต้ยอีจันจ้า ไปไหนละผู้ใหญ่ ว่าทำรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน
ชื่อแต๋ว
แต๋ว
ครับ
เจ็ดสิบกว่ากว่า
มีคุ้นๆบ้างไหมผู้ใหญ่
ภาวนา
ชื่อภาวนา
ค่ะ
อันนี้มีคนชื่อแต๋วอยู่ แต่ว่าเขาก็ชื่อจริงเขาก็ชื่อแต๋วเลย แต่หลักๆเลย
ด้วยเขาเป็นลูกจ้างขายข้าวแกงอยู่ที่กรุงเทพแถวแถวตลาดนางเลิ้ง
ตั้ง เพราะว่าแกอยู่ในพื้นที่มันนี้มานาน
เต้ยเป็นไง
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ไม่มีภาวนาเลยมีเฉียดอยู่คนหนึ่งแต๋วแต่ก็ไม่ใช่อายุไม่น่าจะได้
แม่พอจะรู้จักคนชื่อแต๋ว แต๋วภาวนา มา
ก็
ไม่มี
ก็ไม่รู้จะให้ทำยังไง
ปริศนาแม่ภาวนา ก็ยังต้องภาวนากันต่อไปนะจ๊ะ
ก็อยากเจอหน้าแม่มากๆอยากเห็นเขาอยากคุยอยากสัมผัสถึงแม้ว่าถ้าสมมติไปแล้ว เจอ แกเสียแล้วอะไรแล้วเราก็อยากไปเห็น